สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับน้องโรสรี่คนดีคนเดิมของเพื่อนอีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมโป๊กเกอร์วินนะของค่าย FC นะคะประมาณนี้อะ scatter เป็นรูปเพชรนะ3อันขึ้นไปเข้าหมุนฟรีนะคะประมาณนั้นเลยอะนี่เราจะเริ่มต้นที่ bet เท่าไหร่ดี bet 200 bet 400ละกัน bet 200ดีกว่านะเพราะว่าเราเพิ่งแตกจากพี่สุดมานะของค่ายนี้แหละ ไม่รู้ว่าวันนี้พี่โป๊กเกอร์เขาจะให้เราไหมนะเพื่อนนะ เกมใหม่นะคะอันนี้เป็นเกมใหม่นะ เป็นเกมใหม่นะของค่ายนี้นะ ขออนุญาตรีมันต้อง 7-8 ตัวขึ้นไปนะมันถึงจะ แตกให้เรานะ มากกว่า7ตัวนะ เกมใหม่มันอาจจะยังสะดุดสะดุดนิดนึงนะเพื่อนนะ ตัวเนี่ยไอเอโพดำนะแพงสุดนะสำหรับเกมนี้นะ มันจะเล่นเกมนี้เหมือนจะเล่นเบ็ดเยอะมันจะไม่คุ้มเท่าไหร่วะ2,480 big win เบากริบ ขออนุญาตรีอีกทีหนึ่งนะเพื่อน3,500 บาทนะ big win จริงๆเคยเล่นเกมนี้เราได้ scatter ให้เพื่อนดูแล้วนะ600เบาๆเบากริบ เบาเกิน อ่ะ ไปสี่ แล้วเพิ่มถูกจังหวะไงความหมาย สวยงาม สวยงามไง แล้วเพิ่มตอนมันไหลไง อ๋อโอเค 8,100 บาทนะ ประมาณนี้ อ่ะ อีกสักนิด กดอีกสักนิดเผื่อมันมี 1,600 เบาๆ แต่ว่าจังหวะที่มันไหลมันก็ไหลให้เราเยอะอยู่นะ 1,300 เบาๆ ขอไหลอีกได้ปะ อะไรอีกสักทีนึงแล้วขอไหลอีกสวยๆ จริงๆเกมนี้ซื้อได้นะ แห้งแบบนี้หมายความว่า 2,560 บาท ต้อง7ตัวขึ้น ต้อง8ตัวนั่นแหละ เพราะว่า7ตัวไม่แตกนะ ต้อง8ขึ้น คูณ6ว่ะ ปึ้ง 6,000 นะเบาๆอ่ะประมาณนี้เลยละกันนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ